เพชรบ้านแขกมาเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์มาขาดไปศูนย์จุดหก
มาขาด ครับ
ปอนด์ส่วนทางด้านตี๋ใหญ่มาตรงตามพิกัดพอดีครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ตี๋ใหญ่นี่ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่พูดไม่ได้นะครับ
ครับมีเรื่องอะไรปิดบังพี่
ก็เขาเป็นใบ้ครับ
อ๋อนะฮะนึกว่ามีเรื่องอะไรปิดบังถึงพูดไม่ได้นะครับ
<laughs>
ก็เป็นนักมวยที่ถือว่าสู้ชีวิตอะพี่คนหนึ่งนะครับ
สู้ชีวิตเป็นนักสู้ที่สู้ชีวิตจริงๆครับต้องยอมรับ
ถึงแม้จะพูดไม่ได้แต่แกต่อยดีครับ
อ่า
ก็มาดูสามไฟหลังครับเพชรบ้านแขกมีชนะคะแนนโชคนำชัยสิทธิ์จากกุ้งครับแล้วก็มาชนะคะแนนเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วที่ภาคใต้ครับล่าสุดก็ไปแพ้ ล้างตาให้กับเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วที่ช่องเจ็ดนะครับส่วนตี๋ใหญ่เกียรติช่องเขาครับสามไฟหลังมีชนะคะแนนซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยครับแพ้คะแนนแสนวังชัย เจ เอส พี ครับล่าสุด ชนะคะแนนเพชรเมืองชนสิทธิ์ทัพพยา
ครับ
นี่ครับมุมแดงครับ เพชรบ้านแขก ส.สมหมาย ชื่อจริงว่านายมาโนชจิตประภัย
ครับ
เป็นมือขวาของเสกสรรอขวัญเมืองพี่
อ่า
เพราะว่าถ่ายรูปทุกรูปของเสกสรรจะมีเพชรบ้านแขกอยู่ด้วย
อืมครับผม
เป็นคนสนิทของเสกสรรเลยครับ
คู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้งก็ผลัดกันแพ้ผลัดชนะกันคนละครั้ง
ครับ
ครั้งล่าสุดนี้เจอที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ
ครับ
เพชรบ้านแขกเป็นฝ่ายแพ้ให้กับตี๋ใหญ่ไป
วันนี้ต้องดูว่าเอาคืนได้ไหมครับเพชรบ้านแขก
ครับ
ตี๋ใหญ่เนี่ยมาซ้อมอยู่ที่เกียรติพลทิพย์
อ่าครับสารยา
ดูครับโรเบิร์ตคล็อกดูแล
ใช่
มาเก็บตัวอยู่ได้สักหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ครึ่งปีได้เลยครับ
นี่ครับสุนทรอู่ทองครับพ่อบ้านของ อ่าค่ายสอสมหมายแล้วก็อขวัญเมือง
ตอนนี้มีข่าวตอนนี้มีข่าวยังไม่ค่อยดีกับสสมหมายกำลังหาตัวผู้กระทำผิดนะฮะวางยาเนี่ยแหละนะครับ
ครับ
คดีก็ยังไม่จบไม่สิ้นอยู่
ก็
แต่วันนี้ก็ต้องพามวยมาต่อยตามปกติก่อน
ครับ
มาดูยกสามครับ สถานการณ์ต้องบอกว่าอยู่ที่หมดสองยกนะครับอยู่ที่เพชรบ้านแขกได้เปรียบอยู่แค่ ห้าสี่ ครับ
อืมจังหวะนี้ทำได้ดีครับตี๋ใหญ่
ตี๋ใหญ่นี่โอ้โหดูครับรูปร่างหนาทีเดียวครับ
ได้ใหญ่ได้ช่วงชกครับ แต่เพชรบ้านแขกนี่ดีเหรอครับซ้ายแต่ก็โดนเข่าของตี๋ใหญ่คืน
อยู่ในครับพยายามเด้งโอ้โหดูจังหวะเด้งลอยของตี๋ใหญ่แต่เพชรบ้านแขกก็เด้งคืนเลย
ครับ
กรรมการพงพันธ์รัตนสุนทรนะครับเป็นผู้ห้าม ตี๋ใหญ่ก็ พยายามจะรอจังหวะครับ เพชรบ้านแขกเนี่ยไปต่อยออกตู้อยู่ครั้งหนึ่งช่องเจ็ดไปแพ้เสือคิมครับตอนนั้นนี่ปล่อยพิกัดใหญ่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
แกไม่ชอบครับแกชอบประมาณนี้แหละครับหนึ่งร้อยสิบแปด
<laughs> มันดูคล่องแคล่วกว่าเพราะถ้าปล่อยน้ำหนักขึ้นไปนี่ดูจะอืด
ใช่ครับ ก็แทบไม่ต้องไม่ต้องลดน้ำหนักแล้วครับปล่อยขึ้นไปแล้วจะบวม
อ่าใช่ใช่
ใช่ครับแกก็เลยชอบหนึ่งร้อยสิบแปดแต่จังหวะนี้โอ้โหแล้วไป
อืมอุ้ยตามน้ำเข้าไป
โดนดับ ดับสองครับ
อือหือเต็มแข้งเลยครับอย่างนี้
ดีดีดีที่ยังไม่เป็นอะไรลุกขึ้นมาได้รู้ว่าหมัด มีเข่าแรกครับตี๋ใหญ่
อืมพยายามเอาคืนหักลูกนี้แม่ยังได้ยังได้ยังได้
เสียบ โอ้ยทำได้ดีครับ หักแล้วแทงครับของเพชรบ้านแขก เจาะยางไปทีนึงครับ
จังหวะนี้ทำได้ดีครับเพชรบ้านแขกขยับเข้าหา
เป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับเพชรบ้านแขก
เจอลูกดักของตี๋ใหญ่เข้าไป เมื่อก่อนชื่อตีเล็กนะ
ตอนนี้ก็โตขึ้นมาพี่
<laughs>
<laughs> ก็ต้องเป็นตี๋ใหญ่แล้วครับ
ครับ ก็ตายด้วยกันทั้งคู่นะ
ชก ใช่ครับมวยใต้ด้วยกันทั้งคู่ ขยับหาอยู่ครับ เข้ามาดูเหลี่ยมตัวครับ ช่วงนี้คู่นี้ต้องวัดเหลี่ยมกันแล้วครับ
ครับ
แต่โอ้ยหม่ดยกมีแถมนิดนึง
เอาแม
สามยกผ่านไปครับสถานการณ์ครับชี้ไปที่ตี๋ใหญ่ครับ เสมอเท่านั้นครับ ต้องบอกว่าหมดยกเนี่ยชี้ตี๋ใหญ่ครับและมีช่วงหนึ่งครับเซียนมวยโบกครับสลับแล้วก็กลับไปชี้อีกนะฮะกลับไปชี้ตี๋ใหญ่อีกเหมือนเดิม
นั่งนั่งดูกัน
ครับเดี๋ยวชี้เดี๋ยวโบก
นั่งเดี๋ยวชี้เดี๋ยวบอกพอบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอให้รอเสียงระฆังก่อนดีกว่า
รอก่อน รอให้ครบเรียบร้อย
รอให้ราคานิ่งๆก่อน
ครับสุดท้ายก็ยังอยู่ตี๋ใหญ่เสมอเท่านั้นนะครับ
ครับ อ่ะมาดูยกนี้ครับ เดินแล้วครับเพชรบ้านแขกนี่แหละครับอือหือ
แข้งซ้ายทำงานครับ ยกไม่หล่นด้วย พยายามล็อกกับตี๋ใหญ่
ยกนี้ ตี๋ใหญ่ไม่เหมือนผิดกับยกที่สามยกที่แล้วนะครับ
เพชรบ้านแขกดูครับ
แกดู ดูไม่เดินเลยครับแล้วแต่ดูเพชรบ้านแขกครับจังหวะแกฉาบฉวยแล้วเข้าทำนี่แกทำได้ดีครับแล้วก็หนักหน่วงรุนแรงด้วย
ครับโหมมาแล้ว ตีครับเพชรบ้านแขกตี๋ใหญ่ดิ้นไม่หลุดนะครับเนี่ยโอ้โหดูจังหวะครับโดนล็อกไว้ครับ เอาแล้วครับชักจะไม่ค่อยดีแล้วครับตี๋ใหญ่ เพชรบ้านแขกเดินต่อเนื่องมีแข้งซ้ายด้วยครับ เตะซ้ายตี๋ใหญ่มีหมัดเข้าในมาจับรัดใต้ปีก แหมยกขายกขายกเข่าข้างเดียวกันอีกครับ
ครับ
บังไว้ได้
รู้ว่าตกเป็นรองนะครับตี๋ใหญ่ต้องเดินแล้วครับ และดูครับนี่แหละครับจังหวะอย่างที่บอกไว้ครับเพชรบ้านแขกจังหวะการเข้าจู่โจมแกทำได้ครับแล้วก็ทำได้ดีด้วย
ตอนนี้ก็วัดแล้วครับว่าใครจะแม่นกว่ากัน
นั่นแหละครับ
เพชรบ้านแขกก็ไม่ถอยครับ
มาดูครับจะเอาคืนได้ไหม ยังได้อยู่ครับแต่ดูครับ ช็อตต่อเนื่อง
มา เสียบเข่าแรกเสียบขวา แทงคืน แทงแล้วคาไว้ครับเพชรบ้านแขก ตี๋ใหญ่พยายามบิดมาอยู่นอกบ้างครับ พิงกันไปพิงกันมาหมุนกันไปหมุนกันมา เอาเลยครับใครจะติดก่อนอ้าวมีล้มไม่ล้มครับ แลกแข้งขวา เสียบต่อครับ
อือหือเดี๋ยวดูครับแกบุกได้ต่อเนื่องจริงๆครับเพชรบ้านแขก ทำไปครับราคาค่อยไหลแล้วครับตอนนี้
เริ่มจะไหลครับเพราะว่าตี๋ใหญ่ไม่เดินเลยครับไม่เดินโอ้ยแล้วโดน
โอ้ยแล้วโดนจังหวะนี้อือหือ
ซ้ำมุมเชือกนี่โหเสียหายครับดอกนี้ครับต้องเดินคืนเลยครับตี๋ใหญ่
แม่แต่ดูเรี่ยวแรงดูพละกำลัง
เพชรบ้านแขก ไม่ถอยเลยครับ
นี่แหละครับเขาเรียกได้จังหวะครับ เมื่อได้เปรียบก็ต้องชิงทำจังหวะให้ขาดไปเลยครับ
มาเลยครับตี๋ใหญ่ต้องเดินบ้างโดนแบบนี้ไปแล้วหมดยกที่สี่
นั่นนะครับ
จังหวะสำคัญเลยครับของยกที่สี่
อือหือ ช็อต
เกี่ยวเกี่ยวไปแล้วก็ไปตามซ้ำครับติดเชือกเลยครับตี๋ใหญ่เสียหายครับ
โอ้โหยกเดียวไปไกลเลยครับโดนช็อตนั้นช็อตเดียว
ยี่สิบครับ
อือหือ
ขยับไปเลยครับ
มุมนี้ครับต้องมาดูครับตี๋ใหญ่ วันนี้
โรเบิร์ตคล็อกจะ สั่งการยังไงครับเนี่ย
<laughs> วันนี้ก็มาถ่ายรูปครับอยู่ข้างเวที
เห็นตอนช่วงรายงานวิทยุบอกว่าคู่เอกเนี่ยไม่ถ่ายแล้ว
<laughs>
<laughs> มาเชียร์มาดูมวยตัวเองก่อน
ครับผมก็เป็นผู้สื่อข่าวชาวอังกฤษนะครับก็
ใช่ครับ พูดภาษาไทยได้ชัดเจน
พูดภาษาไทย ก็ได้ภรรยาคนไทย
<laughs> ครับผม
แล้วก็ ก็จะส่งรูปภาพการแข่งขันชกมวยไทยนี่แหละไปที่ต่างประเทศแถบยุโรปนั่นแหละครับ
ครับ ใช่ก็มียุโรปแล้วก็มีออสเตรเลียนะครับผมได้พูดคุยกับโรเบิร์ตอยู่เมื่อวันซืน
ครับ อืม
ถือเป็นนักข่าวที่นิสัยดีนะครับชาวต่างชาติ
ครับ พูดไทยนี่ชัดแจ๋วเลยครับ
ถามได้ทุกเรื่องนะใครเจอที่เวทีทักทายได้เลยสวัสดีครับได้หมดนะครับมาดูยกห้าครับ
<laughs> ครับ สถานการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับเพชรบ้านแก่แขกนี่ครับได้เปรียบยี่สิบช่วงตัวแหละครับ
ตี๋ใหญ่ต้อง มีมากกว่าเข่าแล้วครับยกห้าแล้วครับ หมัดต้องมาแล้วครับ
แม่แล้วเดินเข้าหาอย่างนี้เข้าทางเพชรบ้านแขกเลย
โอ้โหแล้วโดนบิดลูกนี้อยู่บนครับอยู่บนรีบลุกรีบลุก
พยายามจะแตะมือขอสงบศึกแล้วครับแต่ตี๋ใหญ่ไม่ยอมครับ อ้าวอ้าว
อ้าวทับไปอีกทีหนึ่ง
อ้าวอ้าวมียังมีเฮอยู่ยังมีเฮอยู่
สองสี่สองทีแล้วครับ เพชรบ้านแขกยกหมัดมาขวางบอกแตะหรือเปล่าไม่แตะครับ ตี๋ใหญ่เอาอีกสักทีไหม ตีเข่าก่อน
<laughs> เพชรบ้านแขกแม่ ดูครับซ้าย
วางซ้าย ยังไงครับล็อกไว้สลับมาหมุนสอด แน่โดน
ไปเลยโดนเตะตามเลย
โดนเตะตามน้ำแบบนี้
ดูครับ
แล้วรัดเลยครับเพชรบ้านแขก คุมเลยครับแบบนี้
เงียบแล้วครับตอนนี้ แต่ดูครับ
ต้องมีหมัดครับต้องมีหมัด
ยังไม่ละความพยายามครับตี๋ใหญ่
วนเลยครับเพชรบ้านแขก เวทีใช้ให้คุ้มครับพื้นที่เยอะ
ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ
จับได้ก็ตีไม่ได้เลยครับต้องมีหมัดครับช่วงปลายแล้ว
ต้อง
ถีบดักไว้โดนจับสวนได้ไหม
นี่แหละครับแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับเงียบลงแล้วครับสถานการณ์
ต้องบอกว่าจังหวะหลักเหลี่ยมของเพชรบ้านแขกวันนี้มาดีครับ
ใช่ จังหวะอย่างที่ผมบอกนะครับการจู่โจม
ครับ
<laughs> นี่แหละครับนี่แหละเป็นภาพที่สวยงามจริงๆครับ
ครับต่างคนต่างลงไปขอโทษกันครับ
ครับผม
ก็อายุอานามใกล้เคียงกัน
บนเวทีแทบจะฆ่ากันตายครับแต่ทุกเมื่อเกมจบทุกอย่างก็จบครับความสัมพันธ์ก็ยังมาเหมือนเดิม
ครับ ก็ ครบไปกรรมการ
ก็ไม่มีปัญหา
พงพันธ์รวบรวมคะแนนแล้วก็ชูไปที่มุมแดงครับเพชรบ้านแขก ส.สมหมายครับเอาชนะคะแนนตี๋ใหญ่เกียรติช่องเขาไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด จากกรรมการทั้งสามท่านครับ
ครับก็เรียกได้ว่าขาดลอยเลย
ครับผม
นะครับ